นอนนี่คือคุณเป็นปรากฏการณ์อย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะ
ค่ะ
ครับผม
เราไม่เห็นซูเปอร์สตาร์ที่ไปไกลขนาดนี้
อืม
ค่ะ
จริงๆตอนนั้นเรามีนิชคุณแต่ก็ยังไม่ได้ขนาดนี้
อืม
เรามีแบมแบมก็ยังไม่ได้ขนาดนี้
ครับ
อันนี้คือแบบระดับโลกคำว่าระดับโลกจริงๆอ่ะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยเราแล้วจริงๆนะ
ค่ะ
ครับผม
เนาะก็แสดงความยินดีด้วย
ถ้าไม่มีอะไรดีๆจะพูดเกี่ยวกับคนอื่นก็ไม่ต้องพูด ถ้าจะพูด แบบไม่ดีอะไรก็พูดไม่ดีกับตัวเองก็พอ